อะไร เฮ้ย จะเอาให้ได้เลย โอเค
Done target practice.
โอเค
One down.
เฝ้าพระอินทร์ จะเอ๋ เฮ้ยแรงเกิน โอ้โห
Rifle.
โอเคก็อันนี้ก็หอมหวานอยู่ แต่จะหอมหวานได้สักเท่าไหร่
I admire their courage to take my bullet.
สู้ดิวะเนี่ย โอเคตาย
Better gear, better aim.
โอเค ได้ไหม
Down, dead kisses you on the
ขอบคุณครับ อุ้ยทีเดียวเก็บมาดิ
My
ได้ไหม
rifle.
มีโล่มีโล่ ฟัดเข้าไปเออ
One shot. One down.
สูไม่ดูอยู่
Done target practice.
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ นี่มาเลยลูกมาเลยลูก จับทุ่มลูกจับทุ่ม จริงจริงตายหมด
แม่ดูอยู่
แม่ดูอยู่ลูก เฮ้ยอย่าจับด้วย
My
ตายเออ มาแล้วมาแล้ว
One shot. One kill.
เอ้า ถูกว่าโอ้มันอยู่ในนี้ เฮ้ยทีเดียว
My rifle.
ได้ไหม โอ้เขาได้แล้วตำแหน่งเลนยิง
One shot. One kill.
จ้า เฮ้ยโดนมันอีกแล้ว
Done target practice.
Nowhere to run.
มา
This is you on the forehead.
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวฟังที่ลูกไปนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกใครก็ได้ยิง
Target locked.
ยิงมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วยตีป้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเค ได้นอนแล้วกู